อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจ๊ะจ๋าถืออะไรอยู่คะน่ะ
ลูกอม
อะไรนะ
อมยักษ์
ลูกอมอะไรนะ
อมยักษ์
ลูกอมยักษ์ โอ้โห ไหนขอดูหน่อยสิ นี่คือลูกอมยักษ์น้องจ๊ะจ๋าค่ะ อันใหญ่ขนาดนี้จ๊ะจ๋าจะกินหมดไหมเนี่ย
อืม
เดือนหนึ่งจะกินหมดหรือเปล่า
อืม
อืม
ไม่ใช่อย่างนี้หรอกค่ะ
อืม เดือนหนึ่งจะกินหมดไหม เป็นรูปอะไรเนี่ย ลูกอมยักษ์ มันจะเป็นห่อ
แค่
มันจะเป็นรูปเจ้าหญิงนะคะ
จริง ฮ่าฮ่าฮ่า
รูปเจ้าหญิง เป็น เอ่อ Super Pop Princess Story ลูกอมกลิ่นโคอาล่า เลมอน สตรอเบอรี่ องุ่น
ขอรัก
ส้ม นะคะ ห่อแพ็กเกจมันจะเป็นรูปเจ้าหญิงค่ะ
ค่ะ
แล้วอยากลองแกะแล้วยังว่ามันจะเป็นลูกอมยักษ์อันใหญ่ๆ หรือว่ามีลูกอมอยู่ข้างในนะ
หนูแกะแล้วนะคะ
กรรไกรอยู่ไหน เอากรรไกรไหมคะ
หนูแกะ
อ่ะ แกะได้ไหม ยังไม่ได้เอากรรไกรเลยลูก
สกอตเทปอ่ะ
เหรอ
มีสกอตเทปค่ะ
แล้วจะจ๋าว่ามันจะเป็นลูกอมอันเดียวหรือลูกอมหลายอัน
ลูกอมไหล
ลูกอมหลายอัน
มีอันเล็กค่ะ
เหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะเป็นลูกอมยักษ์อันเดียวหรือว่ามีลูกอมอยู่ข้างในด้วยนะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋ากำลังแกะนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้ ตัดไอตัว พลาสเตอร์ออกแล้วนะ เตรียมพร้อมหรือยัง ยกขึ้นสูงนิดนึง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้วยว่าข้างในมันเป็นไง เอาแกะห่อได้เลย เทนเทนเท
โอ้ยแม่
น ค่ะ
แต่ ที่จริงไม่ใช่แบบไหนอ่ะ
จริงๆไม่ใช่เป็นลูกอมยักษ์อันเดียวใช่ไหม
นะคะ
คะ
ที่จริงของผู้ชายไม่ใช่
เหรอคะ แต่ว่ามันจะมีเป็นลูกอมหลายๆแท่งรวมอยู่ในกล่องอันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครกินหมดนี่ก็คงจะ ฟันผุแน่นอน
ขอขอขอ
จ๊ะจ๋าจะกินคนเดียวเหรอ จะกินคนเดียวเหรอ
หนูจะไปเก็บเพื่อนเพื่อน
ต่อเอาไปแจกเพื่อนๆด้วยใช่ไหมให้เพื่อนฟันผุด้วย อ้าวลูกอมเยอะๆนะกินแล้วเราต้องทำไงต่อคะ จ๊ะจ๋า
แปรงฟันค่ะ
แปรงฟันด้วยนะคะ มันจะมาเป็นแท่งๆนะคะ มีรส หลายรสนะองุ่น องุ่นนี่รสอะไรนี่จ๊ะจ๋า
ฮะ
ส้มองุ่นส้มสตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้รสมะนาว
ไม่
อ่าน้องจ๊ะจ๋าเราเอาเรียงเราเอาเรียงบนนี้สิคะ น้องจ๊ะจ๋าเอาเรียงเรียงทีละอันนะอันนี้รสอะไรคะ รสอะไรลูก
ก็
รสส้ม
อืม
องุ่น แล้วอะไรอีก
รสส้ม
ส้มสีสองอัน สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
นี่
อะไรอีกคะ
องุ่น
องุ่น
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อะไรเนี่ยเลมอน
เลมอน
โค้ก
โค้ก ก็เลมอน
เลมอน
อะไรอีก
โค
โค้ก้
ก
สรุปแล้วมีอย่างละกี่อันคะรสละสองอันค่ะอยากกินบ้างยกมือขึ้น
สอง
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองแกะชิมหนึ่งอันดีไหม อ้าว
หนูจะแกะโคล่าค่ะเฮ้ยอันเนี้ย
ที่น้องจ๊ะจ๋าจะชิมนี่เป็นรสอะไรคะ
โค้กค่ะ
รสโค้กอ้าวลองแกะแล้วนะ
แกะนะคะ
ไม่ไงเป็นไงซ่าไหมมันโค้กไหม
อร่อย
อร่อย แล้ววันนี้อย่าลืมแปรงฟันด้วยล่ะ
ไม่แบ่ง
<laughs> ล่ะเอาละวันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะว่า อะไรนะขนมลูกอมยักษ์
ขนมมันจะ
มันจะมีลูกอมที่อยู่ข้างในด้วยใช่ไหมคะ
สองสาม
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่ะเอาละ
แม่
วันนี้ น้องจ๊ะจ๋า
ขอลาไปก่อนก็อย่าลืม
กับพี่จิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องจ๋าด้วยนะ
ค่ะ
นี้ขอเตรียมตัวกินขนมอมก่อนนะ
<laughs> ค่ะ